เลย เราไม่เคยเจอไม่มีโอกาสได้เจอกันเลย ไม่มีโอกาสได้คุยกันเลย แต่ความสัมพันธ์ทุกอย่างเหมือนเดิมหมดความรู้สึกเหมือนเดิมหมด
มันเป็นไรกู unfriend แล้ว
อ้าวเฮ้ย กันเป็นทำไมอ่ะ
ไปร้านฮ่องเต้
มาผิดร้านต้องไปร้านฮ่องเต้ครับ ไปร้านไปร้านพวกโอมากาเสะครับ
ตียังเหมือนเดิมพี่ กันเป็นทำไมอ่ะ
มึงไม่น่ารักเหมือนตอนเข้าวงการใหม่ๆอ่ะ
<laughs> ไม่พี่ตอนนั้นน้องไม่มีโอกาสไปเจอพี่น้องน้องพิมพ์ไปบอกเลยนะว่าคือด้วยความที่เราเป็นน้องเรา
ไม่ใช่ไม่ใช่หลังจากนั้นไม่ใช่หลังจากนั้นหลังจากนั้นคือหลังจากนั้นใช่ไหม
เราจากไหน
คือหลังจากนั้นน่ะ
เราจากนั้นไหน
<coughs> มึงเจอกู
ที่ไหน
อ่าเมืองเมืองหนึ่งกูขับรถเล่นอยู่
ฮะไม่มี ไม่เคยเจอพี่เลย จริงๆ เอาดีๆเจอเจอจริงดิตรงไหนเมืองไหนพี่พูดมาเลยพี่พูดชื่อเมืองมาเลย
เจอมึงเจอ เจอ พูดไม่ได้
ทำไมอ่ะ
คือเจอตรงแถวกลาดอาตีอ่ะกูรถชนมึงอ่ะแล้วมึงก็พูดว่าใครขับรถชนวะใครขับรถชนวะวะ
เออ เออ
เออแล้วก็บอกว่าว่าไงพี่ก็พูดว่าไงแล้วมึงก็เงียบ เงียบหนึ่ง
ใช่เหรอ
เงียบสองเงียบสามกูรู้มึงรู้อีอีตีสัตว์มึงอย่ามาตอแหล
ไม่รู้ไม่รู้สาบานสาบานครับ
มึงอย่า กู
สาบานให้ตายตอนนี้เลยให้ตายตอนนี้เลยไม่รู้จริงๆตอนไหนประเทศไหน
แต่ว่ามึงก็ มึงก็ ไอ้เหี้ย มึงเอานิ้วไปจิ้มปลั๊กไฟนะถ้ามึงไม่ตายแล้วมึงก็มาคุยกับกู
เออ ไม่ก็เราสาบานนะการสาบานที่ยก ยกมือเห็นเลยนะอะไม่ได้จะไม่ไขว้เลยเลยไม่เคยเจอ เราไม่เคยเจอพี่เลย
โอ้
มีเรื่องจะอ้าวมีเรื่องน้องจะไปอะไรกับพี่อะน้องจะไปโกรธเคืองอะไรพี่ถามหน่อย
เด็กมันไม่น่ารักเหมือนตอนเข้าวงการใหม่ๆอ่ะ
มีอะไร ไม่มีเลยเหมือนเดิมเหมือนเดิม
ดูเดินดิ
รักเหมือนเดิมแต่แค่น้องบริบทน้องก็น้องไม่กล้าคุยเพราะว่าอ้าว
เดินดิ ทำนิสัยขี้งอนชิบหายเลยไอ้เหี้ย
น้องอยู่กับพี่เอสอย่างนั้นแล้วพี่อาจจะแบบไม่ไม่
รู้รู้รู้มันรู้เห็นปะมันรู้มันรู้มันรู้เห็นปะ
อาจ อาจจะ อาจจะไม่อาจจะรู้สึกอะไรแปลกๆกับน้องหรือเปล่าอะไรเงี้ยกลัวพี่จะเกลียดน้องหรือว่าอะไรอย่างนี้หรือเปล่าน้องแต่น้องก็เหมือนเดิมเคารพเหมือนเดิม เราสามคนโอ้โห เราสามคนมันเหมือนเดิมอยู่แล้วสำหรับน้องอ่ะ
ไม่มีสามไม่มีสามมึงอ่ะไม่น่ารักเหมือนตอนเข้าวงการใหม่
พี่ โอเค โอเค โอเคไม่พี่จะมองไงไม่รู้นะแต่น้องพูดจริงๆน้องรักพี่เหมือนเดิมแล้วก็น้องก็ยังพิมพ์ข้อความน้องยังจำได้เลยน้องพิมพ์ในดีเอสว่าน้องน้องอ่ะ
ๆอ่าแล้วพี่พิมพ์ตอบว่าอะไรนะพี่พิมพ์ตอบว่าอะไร
น้องยังเคารพพี่เหมือนเดิมเขา น้องพี่ไม่ได้พิมพ์
พี่พิมพ์ตอบว่าโอเคเจอกัน
น้องออกมาเลย ไม่พิมพ์ มันพี่ไม่ได้พิมพ์อะไรเลยน้องน้องพิมพ์ปุ๊บอ่ะโอเคเออน้องก็พยายามอยากจะโป๊กพี่นะแต่คือแบบว่า เราก็ไม่รู้เนาะเราก็เป็นเด็กอ่ะเราแบบเราเป็นเราเป็นเด็กเราไม่กล้าคุยผู้ใหญ่อ่ะแล้วไม่รู้ว่าพี่รู้สึกยังไงน้องก็พิมพ์ไปแบบว่าเอ้ยน้องเคารพพี่เหมือนเดิมนะรักและเคารพเสมอแล้วก็ออกเดฟแค่นั้นเอง
เฟซมึงชื่ออะไรนะเดี๋ยวกูดูเป็นเสร็จเลย
ไม่ใช่ใน ที เอส ใน ที เอส ในที
ไม่มี
เอส
ไม่มี
น้องพิมพ์ใน ที เอสมี
ไม่ไม่ไม่ได้พิมพ์
พี่น้องพิมพ์เอาน้องพิมพ์
ที่ ที่ที่ ทีเอสบ้านมึงมี message เหรอกูถามจริง
ไม่ double click ที่ชื่อพี่ไงส่งไปแบบส่วนตัวไงมี
มีโป๊กไงเขาเรียกว่าโป๊กไงโง่
ไม่ไม่ได้ไม่ได้โป๊ก
อ๋อ message คลิกเฉยๆ
double click ไปใช่ double click ที่ชื่อ
แสดงว่าไอ้เฮียนี้ไม่
จริงๆ
อะไร
อ่าน
ที เอส ที เอส ที เอส พี่แม็กด้วยอ่ะ ที เอส พี่แม็กพี่อยู่ในตอนนั้นอะพี่ไปอยู่ในห้องคนเดียวปิดไมค์อยู่น้องน้องน้องมาน้องเจอพี่น้องพิมพ์ไปเลยจริงๆ จริงๆแล้วเราเราไม่เจอกันอีกเลย
ไม่เคยนะ
นั่นไงก็พี่ไม่อ่านยังไงก็น้องเนี่ยบอกพี่ไม่ได้ตอบ พี่ไม่ได้ตอบเลยน้องก็บอกเออนั่นแหละพี่อาจจะโกรธพี่อาจจะโกรธอะไรเราหรือเปล่าแล้วน้องรอนะไม่ใช่
อ่าแสดงว่ามันมันมันยิงใส่มึงอะเด เออ เออ
ไม่เคยไม่เคยนะ
ไม่รอนะแล้วน้องก็เลยออก ที เอส
มีมี
พี่พี่อยู่ใน ทีเอสพี่พี่แม็ก
เวลาคนพูดอ่ะมันมันต้องมีหลักฐานนะไอ้ตีนะ มึงจะพูดแบบว่าส่งสี่ส่งสี่ส่งห้าไม่ได้
มาถ้ามันถ้าไม่น้องน้องกล้า ถ้ามันย้อนแล้วมันมีหลักฐานจริงๆอ่ะเอาให้ดูได้เลยจริง
แต่ว่ากูอ่ะจำได้ว่ามึงอ่ะส่งแมสมา ในสีฟ้ากูจำได้เดี๋ยวเดี๋ยวว่างๆอ่ะน้องไปหา
ๆอ่า ไม่ในสีฟ้าในสีฟ้าไม่ไม่ได้คุยกับพี่หมายถึงว่าในสีฟ้ามันเก่าแล้วมันเก่าแล้วหมายถึงว่าล่าสุดอ่ะ
ใน message ส่งมา
เฮ้ยเวลามึงคุยกับผู้ใหญ่มึงจะใส่หน้ากากทำไมเนี่ยไอ้เหี้ย
คือมันนานแล้วแหละแต่มันนานแล้วแหละ แต่มันนานแล้วแหละ
มึงคุยกับผู้ใหญ่มึงจะใส่หน้ากากทำไมเรา
ไว้ไม่ได้ไม่โอ้ยพี่จะมาแคร์อะไรตรงนี้เล่า
เอาแคร์มือมันก็ต้องเปิดหน้าคุยกันดิ
ไม่ อ่าโอเค
ไอ้เหี้ย
ไม่น้องโอ้โห จะไปโกรธอะไรมีอะไรต้องโกรธมีอะไรต้อง
ให้มันมัน
ทำตัวไม่น่ารักกับพี่แค่นั้นเอง
ถามได้อย่างหนึ่งเลยตี
คิดถึงไม่รู้จะคิดถึงยังไงละ
ถามไม่ถามได้อย่างหนึ่งเลยตี
เออครับพี่
กูเอฟ
เหมือนเดิม
ซี เอฟ ซี มึงนะ
ฮะ
กู เอฟ ซี ใน TikTok มึงนะ
<laughs> อะไรทำอะไร แล้วทำอะไร
อะไรนะ
แล้วทำอะไรไม่ทำอะไรเลย
อะไรนะ อ๋อโอเคโอเค
โอเค ไม่ทำเลยโอ้โหน้องคิดถึงมันรู้จะคิดถึงยังไงแล้วคุย กับพี่เอสตลอดพี่เอสก็คุยกับน้องตลอด ก็แค่นั้นยังรู้สึกดีด้วยซ้ำที่พี่สองคนดีคืนดีกันได้อะคืนดีกันได้พี่อย่าลืมดิ
คุยตลอดในเทสน่ะไอ้เหี้ยนินทามึงรับหลังตลอดด่ามึงกันยับเลยตอนนั้นน่ะ
คือคือ <laughs> ไม่มีไม่มีสาบานได้เลยเอาคลิปเปิดได้เลยหรือว่า
ก็ว่า
มีไอ้ตีไอ้ตีเป็นคนแกนนำเลยตอนนั้นน่ะ
จะมีอะไรเป็นมีได้เลย ไม่มีไม่มีไม่มี
ทำไมพี่ลี่แม่งทำอย่างนี้วะไอ้เหี้ยกลัวเออ
ไม่มี
ไม่น่า
ว่ะไอ้
ไม่มี
รักเหมือนตอนเข้าวงการ
เหี้ย
ไม่มีนั่นไงไม่ไม่มีพี่จำไว้นะน้องได้ดีได้ก็เพราะพี่สองคนนะเราเรากอดคอเป็นพี่น้องสาบานร่วมสาบานกันนะ
ใหม่ๆไง
เราจะไปผิดคออะไรน้องยังไงนี่
ตอนไหนวะ ตอนไหนวะ
ตอนตอนโกคาร์ทตอนก่อนโกคาร์ท
หน้าเซเว่นไงหน้าเซเว่นไงหน้าเซเว่นที่เรากอดคอหน้ารถไงสมัยนั้นยังขับไอ้นี่กันอยู่เลย พี่ยังขับซีวิกกันอยู่เลย
เฮ้ยตอนนั้นไปขับออดี้แล้วนะกูขับออดี้แล้วตอนนั้นน่ะ
ที่เราไปเจอที่นครสวรรค์ไง ยัง
ใช่เหรอ
ออดี้มันงานบวกนู่นยัง
แล้วแล้ว แล้ว
ยัง
แล้วแล้ว
อาดิเถียงอีกแล้ว
มันยังแข่งกับกูอยู่เลยเอสอ่ะ
ก็ที่เราไปขับโกคาร์ทกันน่ะ
ใช่เอฟมันแข่งกับกูอยู่เลยถามมันดิ
ใช่ที่กูโดนแดกอ่ะเออที่กูโดนแดกอ่ะโดนมันแดกอ่ะ
ใช่เหรอวะ
แจกใบตัวเองด้วยนะพวกมึงอ่ะ โอซีล้วนๆเลยอ่ะไอ้เหี้ย
เออ ใช่ไม่เมืองนี้ไม่มีใบ
ไม่ได้ไป
โอซี คุย โอ
อ่า
เอาเอายังเอายังเอารันยังอ่ะไปเลยลุง
ซีได้ ไม่กูจะออกแก๊งไปอยู่กับมันสองคน
พร้อมรันแล้วน่ะโตบัตเตอร์คอ
ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
อีกแล้ว
ไอ้สัตว์ภาระกูไอ้เหี้ยให้กูไปตีดอทดีกว่า
เอาอีกแล้ว
หาย
ไอ้ตีวะ
ไม่ไปพาวเวลดีกว่าไปเล่นพาวเวลดีกว่า
ก็ก็จะไปนี่ไงกูชวนมันมานี่ไงกูเลยพามันแวะมาแป๊บหนึ่งนี่ไง โอเคโค้ด
เออ
<coughs> แต่เดือดจัดเลยนะมันพีพีอ่ะ
เออ
ไม่รู้ว่าพีพีเปล่านะ
พีพี
ตาจะไหลวะ ดีใจ
น่าจะพีพีแหละมันจะเป็นพีพีได้ไงอ่ะ
ดีใจ
อาจจะเป็นแบบร่วม battle battle กันหรือเปล่ามึงไอ้ที่นี่ชอบเอากูมาลำบากอ่ะไอ้เหี้ยเล่นเกมกูก็จะสี่สิบแล้วนะไอเอส
ไม่ ครับ ไม่เดี๋ยวเขาก็ไปเล่นฟีฟ่าเราเราปล่อยเลยเดี๋ยวน้องปล่อยเลยเดี๋ยวน้องรันเองแค่นั้นน่ะ
ไม่เล่น
แล้วพาไอ้ได้ข่าวว่าพาพวกเด็กๆไปเล่นแล็กนาล็อก แล้วก็แบบ
เออหลอกหลอกนู่นทุกอย่างบอกขายได้ยังขายไม่ได้สักบาทไม่ได้ตังค์คืนสักบาทเลยน่ะ ตัวละครก็ยังไม่เอาตันแล้วทำอะไรทำอะไรต่อไม่รู้อ่ะ
มันต้องรีเวลเพิ่มอีก
เขาบอกยัง ยังไงก็รวย
แล้วไม่แล้วมึงไม่เล่นเล่นเล่นอีกไหมเนี่ยเลิก
กูเล่นอยู่ แต่ไอ้เฮียตีมันไม่เล่นแล้วกูเล่นจริงๆกูปล่อยบอทตลอดเลย
ตอแหล
มันไม่ต้องเล่นไง
คนอื่นเขาเลิกเล่นกันหมดละ
เลิกที่อะไรพี่ตูนยังเล่นอยู่เลยยังพี่ตูนยังให้กูไปวอลตลอดเลยสัตว์
แต่พี่ตูนเล่นจริงๆพี่ตูนเขาบอกว่ายังปล่อยบอทยี่สิบสี่
พี่ตูนเล่นทุกวันเลยเฮีย
ให้มึงโทรหาไอจีซัดหน่อยดิ
ไอ้เฮียจีเหรอ มึงโทรเสียสัตว์
โทรไปแล้วไม่รับไอ้เหี้ยเมื่อ
ลุงสวัสดีครับ
มันไม่ว่างเลย
วานเมื่อคืนมันรับ
ไอชิโร่มึงไปเตรียมของขึ้นอาวุธให้เพื่อนกูหน่อยดิ
เออเต็มของด่วนเลยเต็ม
ต้องไม่เอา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 
เออไปเตรียมของ
ของด่วนเลย
ไม่เอา
ขึ้นขึ้นได้เลยครับ
มามาขอแบบชุดใหญ่เลย
เดี๋ยวค่อยค่อยขึ้นไปเล่น
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ขอชุดใหญ่เลยขอชุดใหญ่เลย
เกมมือก่อน ไปปะเจอกันทีเอสเจอทีเอสเจอทีเอส
ไม่เอาไม่เอาโทรศัพท์โทรศัพท์เครื่องเดียวพอ
เจอทีเอส
เออชุดใหญ่เลยไม่เอาเอาชุดใหญ่เลยพี่ต้องชุดใหญ่เลย
จะเจอทีเอสไปฟาร์มโวกัน
ไม่เอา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 
ไปฟาร์มโวไอสัตว์
เอาไป power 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 ไป
ฟาร์มโวไปไป
ซื้อเอาเอาพาโวเอาพาโว
ไปไปไป
เออไป
ส่งเกมให้กูด้วย
เออไอสัตว์
โอเค
มึง add friend กูยังอ่ะ
เดี๋ยว add เดี๋ยว add เจอทีเอส
add
วันนี้ชวนมันมาเล่นครับเลยพามันเข้าเมืองแบบนึง